สวัสดีค่ะทุกคน เห็นภาพนี้เราจะพูดถึงแค่เรื่องจักรยานนะคะ ส่วนเรื่องหิมะเราจะยังไม่สนใจค่ะ Hva er det? Hva er det? Hva er det? นี่คืออะไร เราจะชี้ไปตรงจักรยานนะคะ จักรยานนี่คืออะไร ถามไปเนาะ Det er en sykkel. Det er en sykkel. En sykkel ก็คือ นี่คือจักรยานหนึ่งคัน จักรยานนะคะ ตอนนี้ก็คือจอดทิ้งไว้แช่น้ำแข็งไปก่อน แล้วจะได้ปั่นในช่วงที่หิมะละลายแล้ว แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ